เราต้องการออกแบบของรถเนี่ยให้ออกมาในสไตล์สปอร์ตดุดันไม่เหมือนใครใช้งานได้จริง รถรุ่นนี้จะมีกล้องมองรอบคัน 360 องศา เราจะเรียกว่ากล้อง Panoramic View Monitor ที่ได้รับรู้คือมันได้อารมณ์ของความสปอร์ตจริงๆ หัวหมอนนี่หัวหมอนสายเซลฟี่ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมมีรถคันใหม่มาอวดทุกท่านแล้วนะครับ และที่อยู่ตรงนี้นะครับ เจ้ารถ Hilux Revo GR Sport คันนี้ เป็นรถที่ได้แนวคิดการออกแบบเนี่ยนะครับมาจากทาง Toyota นะครับซึ่งเราต้องการออกแบบของรถเนี่ยให้ออกมาในสไตล์สปอร์ตดุดันไม่เหมือนใครใช้งานได้จริงนะครับสมัยก่อนเราจะคุ้นชื่ออยู่กับชื่อว่า TRD Toyota Racing Development แต่ตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนชื่อและ gen ใหม่นะครับคอนเซปต์ใหม่เราเปลี่ยนมาเป็น GR หรือว่า Gazoo Racing แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ท่านจะคุ้นชื่อกับ GR มากขึ้นในหลาย ๆ รุ่น ตั้งแต่ Supra Yaris นะครับแล้วก็เรื่อยมาจนถึงรถ Hilux Revo ตัว GR Sport คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ตามไปชมกันเลยดีกว่า ในส่วนของตัวภายนอกนะครับ ภายนอกเนี่ยเราได้มีการปรับปรุงนะครับในเรื่องของตัวกระจังหน้าใหม่นะครับแล้วก็ตัวช่องรับลมด้านหน้ารวมไปถึงกันชนด้านหน้านะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันดูดุดันมากขึ้นนะครับ แล้วก็รับลมด้านหน้าได้เต็มๆนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าจะประกอบไปด้วยนี่ครับเรดาร์นะครับที่เอาไว้นะครับจับระยะห่างของวัตถุนะครับว่ารถนะครับเวลาที่ขับเนี่ยนะครับเวลาที่ขับเนี่ยมันจะมีตัวแพ็กเกจ Toyota Safety Sense นะครับซึ่ง Toyota Safety Sense น่ะก็จะประกอบไปด้วย PCS ระบบป้องกันก่อนการชนนะครับมี Dynamic Radar Cruise Control ก็คือรักษาระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้าได้นะครับแล้วก็ Lane Departure Alert นะครับเป็นส่วนที่ช่วยในเรื่องของการเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวกะระยะนะครับรถรุ่นนี้จะมีกล้องมองรอบคัน 360 องศา เราจะเรียกว่ากล้อง Panoramic View Monitor หรือว่ากล้อง PVM นั่นเองนะครับซึ่งทำให้เวลาที่เราจอดรถนะครับหรือว่าเราจะเลี้ยวขับเคลื่อนเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะมองมุมมองรอบๆคันได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับปะต่อมานะครับเดี๋ยวผมพาไปชมว่ารถมีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับปะตามไปดูกันเลยดีกว่า พื้นฐานของรถนะครับของตัว GR Sport คันนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากรุ่นท็อปนะครับ4ประตูนะครับ เป็น Hilux Revo Double Cab นะครับ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เอาพื้นฐานรถรุ่นนั้นเนี่ยมาทำนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าไฟหน้าเนี่ยจะเป็น Full LED หมดแล้วทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ มีในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ย 6 จุดนะครับ ทางด้านข้างครับ เราจะมีในส่วนของตัวโป่งล้อนะครับ หรือว่า over fending ตัวนี้เนี่ยนะครับ ออกมา บังคลุมในส่วนของล้อที่ยื่นออกมานะครับทำให้ดูเน้นความสวยงามด้วยนะครับแล้วก็ดูล้อเนี่ยมันหุบเข้าไปข้างในนิดนึงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัว GR Sport เลยนะครับต่อมาครับต่อมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างจะสังเกตเห็นว่าด้านข้างเนี่ยจะเป็นสี monotone เลยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเน้นความสปอร์ตนะครับ แล้วก็เราก็จะเพิ่มค่าสติกเกอร์นะครับ ทำให้ดูสีขาวสีแดงเนี่ยทำให้ดูอารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับในส่วนของตัวกล้องมองรอบคันอย่างที่บอกไปมีกล้องมองรอบคัน360องศาทำให้เรามองเห็นได้ง่ายเวลาที่เราจอดรถนะครับอ่ะมาดูภายในกันภายในนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้เนี่ยพื้นฐานเนี่ยนะครับเราเอารุ่นท็อปมาทำอยู่แล้วนะครับยังไงออปชันเนี่ยมันมาครบเต็มที่เลยนะครับ ในส่วนของตัวภายในเปิดมาจะเห็นว่าการตกแต่งภายในเนี่ยจะเป็นสีดำล้วนนะครับเป็นสีดำล้วนแล้วก็ในส่วนของแผงคาดประตูต่างๆเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของสีเทาเข้มทำให้ดูอารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับ เบาะจะเป็นเบาะแบบ suede seat นะครับ suede seat แล้วก็เป็นแบบ perforated ก็คือ suede seat คือเป็นเบาะหนังกลับ perforated ก็คือเป็นเบาะหนังแบบเจาะรูนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยได้ทั้งอารมณ์สปอร์ตแล้วก็ระบายอากาศในตัวนะครับรวมทั้งการตกแต่งของเบาะเนี่ยจะมีคลิปด้ายสีแดงนะครับมีคลิปด้ายสีแดงทำให้ดูอารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วก็หัวหมอนนี่หัวหมอนสายเซลฟี่ห้ามพลาดนะครับหัวหมอนปั๊ม GR นะครับเอาไว้เซลฟี่ได้นะครับแล้วก็รู้เลยว่าคันนี้นี่รถรุ่นใหม่หายากนะครับ มาเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับเบาะก็จะเป็น suede seat นะครับเป็น suede seat แล้วก็เป็น perforated เหมือนกันก็คือเป็นเบาะหนังกลับนะครับผสมกับหนังด้วยนะผสมกับหนังแท้แล้วก็เบาะก็จะเจาะรูระบายอากาศด้วยนะครับเดินด้ายสีแดงเหมือนกันเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับด้านหลังจะมีช่องแอร์อีก2ช่องนะครับทำให้เพิ่มความเย็นให้กับผู้โดยสารตอนหลังนะครับทำให้นั่งแล้วมีความรู้สึก สะดวกสบายเย็นตลอดเส้นทางนะครับ ต่อมาครับเอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งของตัว GR Sport คือจะเป็นในส่วนของตัว roll bar นะครับ roll bar คือเป็นสีดำเหมือนกับตัวรถนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ รถเนี่ยก็จะมีสีขาวมุกสีดำสีแดงนะครับมีอยู่3สีนะครับ มีกระบะ liner มาให้นะครับมีกระบะ liner มาให้ ฝาท้ายเนี่ยจะมีระบบแบบ ช่วยผ่อนแรงทั้งเปิดและปิดด้วยเพราะนั้นเดี๋ยวดูครับ เบามากเบามาก นะครับเบามากแล้วก็ปิดก็ง่ายด้วย ปิดเบามือมากๆเพราะนั้นผู้หญิงถ้าจะซื้อกระบะใช้คันนี้เนี่ยเหมาะออปชั่นเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังมาให้นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วย4จุดทำให้การจอดรถทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับทีนี้ในส่วนของตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้มันก็จะมีมาตั้งแต่รุ่น Rocco แล้วก็คือในส่วนของ liner เนี่ยเวลาที่เราเก็บของตอนกลางคืนเนี่ยเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นมีไฟครับมีสวิตช์อยู่ทางด้านนี้ นะครับ เปิดไฟได้นะครับ เปิดไฟได้มี LED อยู่ 3 ดวง มีด้านข้างกระบะ แล้วก็ใต้ roof spoiler นะครับ เวลาเปิดแล้วจะมีสวิตช์ไฟด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการมองเห็นนะครับ ปิดง่าย สุดยอด ต่อมานะครับ อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมานะ ก็จะมีในส่วนของตัว Blind Spot Monitor แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert นะ ซึ่ง Blind Spot Monitor รู้อยู่ว่าเราทำงานตอนเวลารถเดินหน้านะครับ แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert ทำงานเวลาที่รถถอยหลังนะครับ เวลาที่มันทำงานนะครับ มันจะมีไฟนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ครับ นี่ทางด้านนี้ครับที่กระจกมองข้าง ที่กระจกมองข้างเวลาที่เราขับรถเดินหน้าครับ เวลาที่เราขับรถเดินหน้าเนี่ย แล้วก็ มีรถมาขนาบข้าง ไฟดวงนี้จะติดค้าง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟดวงนี้จะกระพริบนะครับ เพื่อส่งสัญญาณให้เรารู้ว่านะครับ ส่งสัญญาณให้เรารู้ว่ารถเนี่ยมีรถมาขนาบข้างนะ ต้องระวังนะครับ สุดท้ายครับ เจ้าไฟดวงนี้ครับ ก็จะทำงานระบบเดียวกันกับ Rear Cross Traffic Alert ซึ่ง Rear Cross Traffic Alert เนี่ยเราเพียงแค่เข้าเกียร์ถอยหลังครับ เมื่อมีรถตัดด้านท้ายปุ๊บนะครับ ไฟดวงนี้จะกระพริบครับ แล้วก็มีเสียงสัญญาณเซ็นเซอร์ดังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เราขับขี่รถได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านในอะไรบ้างที่เป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้แน่นอนครับ เปิดมาเห็นเลยนะครับ แป้นเหยียบแบบสปอร์ตนะครับ ทั้งคันเร่งแล้วก็เบรกนะครับ ทำให้การ มองเห็นด้านในการตกแต่งต่างๆเนี่ยได้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นก็คือแบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วจะมีสัญลักษณ์ GR เนี่ยรอบๆคันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหมอน ปุ่มกดสตาร์ทหรือว่าจะเป็นในส่วนของ พวงมาลัยนะครับทางด้านล่างนะครับของแป้นพวงมาลัยก็จะมีปุ่ม GR Sport นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นหุ้มหนังแท้ แล้วก็เป็น perforated ด้วยก็คือเป็นหนังเจาะรูแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดง มีคลิปแดงด้วยนี่เหมือนซุปเปอร์คาร์เลยนะ ซุปเปอร์คาร์ออปชันนี้อาจจะต้องเพิ่มเงินนะ แต่ Toyota ไม่ต้องเพิ่มเงินมากับรถเลยนะครับ มีคลิปสีแดงนะครับ เมื่อกระโดดขึ้นมานั่งนะครับ สัมผัสแรกเนี่ย ที่ได้รับรู้คือมันได้อารมณ์ของความสปอร์ตจริงๆนะครับ นอกเหนือจากภายในดำมีตัดด้ายสีแดง มีเดินคลิปสีแดงอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย นะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับ หน้าปัดเนี่ยเวลาเราสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยก็จะมีตัวหนังสือคำว่า GR มาให้ด้วย ซึ่งพิเศษจริงๆสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ อีกออปชันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือ Paddle Shift Paddle Shift ก็คือจะเหมือน Fortuner แล้วทีนี้มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เหมือนfortuner นะครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เองนะครับบางตามจังหวะที่เราต้องการนะครับ มีบวกมีลบนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแพ็กเกจ Toyota Safety Sense ที่สามารถ เปิดปิดการทำงานต่างๆ ได้จากพวงมาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lane Departure นะครับ ระบบที่ช่วยเตือนเวลาที่รถออกนอกเลน หรือว่าตั้งระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้า PCS Cruise Control แบบ Dynamic นะครับ เป็นก้านนะครับ แบบที่เราคุ้นเคยนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาครับในส่วนของตัว GR Sport นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาในตัวเกรด High รุ่นท็อปแล้วก็ Rocco ก็คือนี่ครับ เครื่องปรับอากาศแบบ Dual Zone นะครับ ก็คือสามารถที่จะแยกซ้ายขวาได้ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้ว ถ้าคนด้านซ้ายเขาขี้หนาวเขาก็ปรับมาเยอะๆหน่อย ส่วนด้านเราขี้ร้อนเนี่ยเราก็ปรับมาน้อยๆหน่อย อย่างนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันนะครับ ชุดอุปกรณ์อื่นๆนะครับ บอกแล้วว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานมาจากรถขับเคลื่อน4ล้อ เพราะฉะนั้นมันจะมีในส่วนของตัว Shift on the fly ก็คือระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายง่ายดายมากๆนะครับ เพียงแค่บิดมาขับ 2 ขับ 4 ความเร็วสูง และขับ 4 ความเร็วต่ำ แล้วก็ในส่วนของตัว Downhill Assist Control ก็คือช่วยลงทางลาดชัน ระบบ Diff Lock ที่ช่วยล็อกเฟืองท้ายที่ล้อลอยในอากาศนะครับ ถ่ายล้อไปที่ถ่ายกำลังไปยังล้อที่ติดพื้น เพื่อผลักดันรถให้พ้นจากอุปสรรคได้ง่ายขึ้น มี traction control off นี่พวกนี้ก็จะเป็นช่อง power outlet แล้วก็มี USB นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานสำหรับ Revo นะครับในหลาย ๆ รุ่นนะครับ มีปุ่ม driving mode มี eco power eco ก็คือกดแล้วจะประหยัดน้ำมันกว่าเดิม 10%มีไฟโชว์ที่หน้าปัด power กดแล้วจะรถจะแรงขึ้น 15%นะครับ คันเกียร์ก็จะเป็นแบบ gate type นะครับ เข้าง่ายไม่หลงเกียร์ แล้วก็มี sequential shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้อารมณ์สปอร์ตนะครับ เหมือนเกียร์ธรรมดานะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในส่วนของตัว กล้องมองรอบคัน 360 องศาเป็นยังไง นี่มีกล้องมองรอบคัน 360 องศาด้วย คือเนื่องจากรถเขาสูงฮะ เวลาที่จะจอดรถหรือว่าจะเลี้ยวอะไรต่างๆ บางทีเนี่ยมันมองเห็นยากนะครับ ด้านซ้ายก็จะมี แบ่งเป็น 2 จอ จอเล็กก็จะเหมือน bird view เหมือนเครื่องบินเห็นไหมมองจากด้านบนลงมา คือมันจะอาศัยกล้อง 4 ตัวเนี่ยแล้วก็มาจำลองภาพให้ขึ้นหน้าจอนะครับ ทางด้านขวาก็จะมีกล้องมองด้านหน้า แล้วก็เลือกมุมมองได้มีปุ่มกดทางด้านขวาเหมือนยาริสเลย นี่ปุ่มกดเหมือนพวกยาริสนะครับ ATIV นะเปลี่ยนมุมมองได้ อันนี้ก็กลับหน้าจอวิทยุเหมือนเดิม เวลาถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บนะครับ นี่ก็จะมีภาพขึ้น มีเส้นบอกด้วยนะ แล้วก็เลือกได้จะเอาเส้นแบบไหน นี่ มี light guiding ด้วย เลี้ยวแล้วเส้นมันเลี้ยวตามพวงมาลัยเห็นไหมทำให้เรารู้ว่านี่ เวลาที่เราจอดรถนะครับ เราจอดเข้าซองเนี่ยตรงเส้นหรือเปล่า นี่แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้นะตัวนี้จะเส้นจะวิ่งไม่ได้ แล้วก็มีเส้นเดี่ยวนะครับ บางทีถ้ามันเกะกะไปก็แล้วแต่คนชอบ หลากหลายออปชันครับ ที่เพิ่มเข้ามาในตัว Hilux Revo GR Sport Double Cab 4x4 คันนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับ กับราคาที่เพิ่มกระโดดขึ้นมาจาก Rocco แค่นิดเดียว ต่างจาก Rocco ยังไง แล้วแต่คนชอบ อย่างตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของ suspension หรือช่วงล่างกับ Rocco เนี่ยจะไม่เหมือนกัน Rocco เนี่ยแหนบแค่ 3 แผ่นนะครับแหนบแค่ 3 แผ่น แต่ตัวนี้แหนบ 5 แผ่นนะครับ ตัวนี้ไฮไลท์อยู่ที่ช่วงล่างเลย ถ้าใครเป็นคนชอบแบบขับรถเข้าโค้งแรงๆ ขับรถ เร็วๆนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างจะตอบโจทย์ โช้คก็จะเป็น monotube นะครับ เป็นแกนเดี่ยวกระบอกใหญ่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสปริงเขาก็ tune up ให้เหมาะสมนะครับกับในเรื่องของช่วงล่างด้านหน้า ส่วนด้านหลังช่วงล่างที่เป็นแหนบเนี่ยเราก็เสริมแหนบให้มันเต็ม 5 แผ่นนะครับ เต็ม 5 แผ่น เสร็จแล้วปุ๊บ เวลาเต็ม 5 แผ่นเนี่ย การเข้าโค้งควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็น on road หรือ off road ส่วนยางที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น Bridgestone Dueler High Terrain นะครับ เพราะฉะนั้นขับขี่ถนน on road ถนนราบเรียบเนี่ยขับดีมากๆนะครับ เสียงไม่ดังด้วยนะครับ ในส่วนของตัว ส่วน Rocco เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว suspension เหมือนกับ Revo ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็การตกแต่งของ Rocco เนี่ยก็จะสไตล์แบบรถออกบ้านๆนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะโหดนิดนึงโหดนิดนึงนะครับ โหดทั้งในเรื่องของสีภายนอก ช่วงล่างแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ การตกแต่งต่างๆด้วย ทีนี้มาในส่วนของตัว GRS มันมีกี่รุ่น มีรุ่นนี้ครับ รุ่นท็อปเลยนะครับรุ่นนี้รุ่นท็อปเนี่ยราคา 1,299,000 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว 4 ประตู 4 ประตูเป็นตัวเตี้ยนะครับ4คูณ2ตัวนั้นราคา 899 899,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้ก็ออกมาจำหน่ายเพื่อ ตอบโจทย์นะฮะลูกค้าบางกลุ่มที่ชอบall in one เลย ไม่ต้องซื้อรถไปแต่งละคันเดียวเนี่ยแหละ รู้เรื่องแล้วพอเลยอย่างผมเนี่ยเป็นพ่อบ้านนะอย่างเรามีกำลังซื้อไหว ผมก็จะซื้อคันนี้คันเดียวเลย จะได้ไม่ต้องเอาไปนั่งแต่งให้เสียเวลาอีกแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Revo นะครับรุ่นใหม่ของเรานะครับ GR Sport นะครับที่ทาง Toyota เรานะครับ สร้างสรรค์นะครับรถนะครับเพื่อเอามาให้ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ชอบแต่งรถ หรือลูกค้าที่ชอบความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครสำหรับผมวันนี้อาจารย์โต๊ดนะครับ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมนะครับจะไปขับรถคันนี้แล้วครับ และเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามาดูกันว่าผมจะอัดคลิปนะครับ ขับเจ้ารถ GR Sport นะครับ บนทางด่วนบนถนนให้ท่านดูนะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ช่วงล่าง monotube เนี่ยมันจะดีเยี่ยมยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปติดตามชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน stay safe รักษาสุขภาพ enjoy การใช้รถ สวัสดีครับ